กิจกรรมจิตศึกษาเพื่อส่งเสริมความปลอดภัย ระเบียบวินัยและคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนบ้านปากตก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านปากตก โรงเรียนบ้านปากตก มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาระดับสากล เป็นคนดี มีวินัย ใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนบ้านปากตก โรงเรียนบ้านปากตก ตั้งอยู่เลขที่ 333 หมู่ 8 ตำบลยางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยเปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 201 คน รูปแบบการจัดกิจกรรมจิตศึกษา ปากตกจิตศึกษาสู่การพัฒนา ปัญญาภายในอย่างยั่งยืน ใช้ PDCA มาช่วยในกระบวนการจัดกิจกรรมจิตศึกษาดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 P-Plan การวางแผน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากตก ได้รับนโยบายมาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 และได้นำความรู้มาประชุมขยายผลความรู้กับครูผู้สอน ร่วมกันวางแผนการทำงาน โดยใช้กระบวนการ PLC กับผู้บริหารและคณะครูผู้รับผิดชอบกิจกรรม ขั้นตอนที่ 2 D ดู การปฏิบัติตามแผน มอบหมายครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมจิตศึกษา และให้อบรมความรู้เพิ่มเติม เพื่อนำมาขยายผลต่อครูผู้สอน โดยใช้กระบวนการ PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ คณะครูทุกคนร่วมกันจัดทำโครงสร้างกิจกรรม และเขียนแผนการจัดกิจกรรมในแต่ละระดับชั้นเรียน ให้สอดคล้องและเหมาะสมกับผู้เรียน คณะครูนำแผนการจัดกิจกรรมไปสอนผู้เรียนในชั้นเรียน โดยมีรูปแบบคือ การจัดกิจกรรม ปากตกจิตศึกษาสู่การพัฒนาชีวิตอย่างยั่งยืน C เช็คการตรวจสอบ การนิเทศกำกับติดตาม โดยท่านผู้บริหารและหัวหน้างานวิชาการ ในการคอยให้คำแนะนำให้กำลังใจกับคณะครูและนักเรียน ในการจัดกิจกรรมจิตศึกษา จากนั้นทำแบบประเมินความพึงพอใจให้กับผู้เรียน คณะครู และผู้ปกครองนักเรียน นำความรู้และปัญหาต่างๆ ที่พบเจอมาทำกิจกรรม PLC ระหว่างครูและผู้บริหาร เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาต่อไป ขั้นตอนที่ 4 AX การปรับปรุง นำผลการประเมินความพึงพอใจ มาปรับปรุงหาแนวทางการจัดกิจกรรมจิตศึกษาครั้งต่อไป และนำผลการทำ PLC ของคณะครูและผู้บริหาร มาใช้ในการวางแผน ปรับปรุงกระบวนการการทำกิจกรรมจิตศึกษาในครั้งต่อไป ระดับกิจกรรม การเข้าแถวเคารพธงชาติของทุกวัน
เคารพธงชาติธงขึ้นตรง
ประเทศไทยรวมกันด้วยชาติเชื้อไทย
2. การใช้จิตวิทยาเชิงบวก เป็นศาสตร์ที่เน้นการพัฒนาบุคลิกภาพของมนุษย์ให้มีความสุข โดยใช้พื้นฐานจากการพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี โดยมีการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. การใช้กิจกรรมเบนยิม การบริหารสมองก่อนเรียน เช่น กิจกรรมจีบแอล กิจกรรมนับเลข 2. กิจกรรมการเปิดนิทานหรือเล่านิทาน โดยใช้เหตุการณ์ข่าวปัจจุบันมาช่วยวิเคราะห์ด้วย โดยใช้กระบวนการ PBL Problem Based Learning การใช้ปัญหาเป็นฐาน โดยวิธีการชงเชื่อมใช้ จากครูประจำชั้นและนักเรียน ได้แบ่งกลุ่มและพูดคุยกัน หรือมีการให้เขียนความคิดเห็นใส่กระดาษ และทำผังความคิด Mind Mapping 3. กิจกรรม Body Scan เป็นการให้นักเรียนได้นอนพักผ่อนร่างกาย โดยการเปิดเพลงผ่อนคลาย 15 นาที หรือครูจะเล่าเหตุการณ์ให้นักเรียนฟังด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและแผ่วเบา 4. การทบทวนหลังการเรียนรู้ After Action Review AAR กำหนดให้ผู้ที่ต้องการทำผิดพลาดในแต่ละวันที่ผ่านมา ได้รู้จักการทบทวนตนเอง ว่ามีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้น เพื่อนทุกคนได้ช่วยกันร่วมคิด ร่วมทบทวน พฤติกรรมของตนเองในแต่ละวันที่ผ่านมา และช่วยกันหาแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกัน เพื่อให้มีกระบวนการการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ จากการจัดกิจกรรมจิตศึกษาของโรงเรียนบ้านปักตกจะเห็นได้ว่า จิตศึกษาคือกระบวนทัศน์ในการพัฒนาปัญญาภายใน หรือความฉลาดด้านใน หมายถึง การพัฒนาด้านจิตวิญญาณ SQ และความฉลาดด้านอารมณ์ EQ เพื่อทำให้เกิดความรู้เท่าทันต่ออารมณ์ และความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น สามารถแยกแยะสาเหตุ การเข้าถึงความจริง ทำให้เกิดการเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับโลกและผู้อื่น จากด้านในเกิดความสุข ปัญญา ความรักต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสิ่ง อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมความปลอดภัย สร้างระเบียบวินัย สร้างส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมกับผู้เรียน ตามโครงสร้างการจัดการจิตศึกษาของโรงเรียนบ้านปักตกคือ ปักตกจิตศึกษา สู่การพัฒนาปัญญาภายในอย่างยั่งยืน